ท่านมาแนะนำตัวนะคะ และก็ให้ความรู้กับนักเรียนต่อไปนะคะ เรียนเชิญค่ะ
Test test ค่ะ เรียนท่านผอ.นะคะ แล้วก็คณะอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้างหลังได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล1 2 3
ค่ะ แนะนำตัวก่อนเนาะพวกพี่นะคะ แทนตัวเองว่าพี่ดีกว่าเนาะจะได้ไม่ห่างกันมากนะคะพวกพี่นะคะมาจากเป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชวนนะคะ วันนี้เนาะ พวกพี่จะมาให้ความรู้น้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อโสภิดายอดยิ่งนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะพี่ชื่อจุฬารัตน์สิริโนรังเนาะพี่เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะพี่กิ๊กเรามาดู มีใครยังไม่รู้จักโรคนี้มั้งคะ โรคโควิด -19
มีไหมเอ่ยยกมือหน่อยใครไม่รู้จักโควิด -19
รู้จักกันทุกคนเนาะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วรู้ไหมมาตรการป้องกันมีอะไรบ้าง มีใครทราบบ้างคะ มาตรการป้องกัน
อย่างที่หนึ่ง ได้ยินแว่วๆว่าสวมหน้ากาก ถูกต้องนะคะนอกจากสวมหน้ากากแล้วมีอะไรอีก ทราบไหม เห็นเข้ามามีจุดล้างมือเราต้องล้างมือบ่อยๆใช่ไหมคะเนาะมาตรการของเราอ่ะพี่จะบอกให้เนาะว่ามันจะเป็นมาตรการ5+1นะคะอย่างแรกเลยก็คือสวมหน้ากากล้างมือ เว้นระยะห่างไม่อยู่ในที่แออัดทำความสะอาดและที่บวกเข้ามาหนึ่งคือไปเซเว่นเขาให้สแกนไหมแอปไทยชนะ ไหนใครเคยไปตลาดบ้านชวนบ้างยกมือขึ้นหน่อย มีไหมคะ
ไม่ยกมือนี่ไม่เคยไปใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิ
ยกมือหน่อยใครเคยไป อุ้ยรู้สึกเสียงแหลม
ไหนใครเคยไปตลาดยกมือขึ้นให้พี่ดูหน่อยเร็วยกสูงสูง เคยไปหนึ่งคนสองคน ยกสูงสูงเร็วเช้านี้เรายังไม่ได้ยกมือกันเลยยกมือก่อนยกมือก่อน เคยไปทุกคนนะคะ ก็คือบวกหนึ่งเข้ามาก็คือแอปไทยชนะถ้าใครไม่มีโทรศัพท์มือถือเขาก็ให้ลงชื่อถูกต้องไหมคะเนาะซึ่งมาตรการเนี้ยนะคะ ระหว่างเนี้ยเขาเรียกว่าโรคโควิดเนี่ยกำลังแพร่ระบาดขนาดหนักเขาก็เลยมีมาตรการให้เราเนี่ยเฝ้าระวังตัวเองป้องกันตัวเองการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองอย่างแรกที่เราทำได้ด้วยตัวเองหนึ่งคือสวมหน้ากากแบบที่ทุกคนสวมสองก็คือการล้างมือการเว้นระยะห่างเนาะแล้วก็การทำความสะอาดมาตรการ5+1ที่พี่พูดมาทั้งหมดนะคะเนาะแล้วก็จะมีเสริม ก็คือนี่ จะมีมาตรการหลักมีมาตรการเสริมมาตรการเสริมเขาเพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการรับประทานอาหารนะคะรับประทานอาหารที่ปรุงสดใหม่สะอาดนะคะ ใช้ช้อนกลางเนาะไม่ใช้ช้อนร่วมกับผู้อื่นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติอยู่แล้วนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะเนาะ อ่ะจะแถมให้อีกนิดนึงเนาะ ถ้ามีอาการนะคะ ไข้ ไอ หายใจเหนื่อยเนาะ อันนี้เป็นอาการเบื้องต้น ลักษณะมันคล้ายกับไข้หวัดใหญ่เลยเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนเด็กๆต้องดูแลตัวเองอย่าตากฝนถ้าตากฝนต้องรีบทำตัวเองให้แห้งถ้ากลับบ้านไปแล้วตากฝน ต้องรีบอาบน้ำสระผมแล้วเช็ดผมให้แห้งนะคะเนาะช่วงนี้จะมีทั้งอาจจะมีแฝงคือเรื่องไข้หวัดใหญ่เพราะว่าหน้าฝนมาแล้วนะคะพี่ก็จะฝากเรื่องอาการแล้วก็มาตรการ5+1อย่าลืมเนาะต้องสวมหน้ากากทุกครั้งนะคะถ้าใครมีเจลล้างมือพกติดตัวได้จะดีมากเพราะว่าก่อนรับประทานอาหารหรือทุกครั้งที่หนูสัมผัสนะคะ วัตถุเนาะหนูต้องล้างมือนะคะเนาะทีนี้จะให้พี่หมอเกตเนี่ยช่วยว่าล้างมือยังไงที่ถูกต้องนะคะ
ที่น้องๆนักเรียนนะคะล้างมือกันทุกวันนี้ล้างถูกต้องไหมถูกไหมคะ ล้างมือมีกี่ขั้นตอน7ขั้นตอนใช่ไหมคะ7ขั้นตอนทำอย่างไรบ้างนะคะให้น้องๆทุกคนชูมือขึ้นมาสองข้าง
ชูมือขึ้นมาค่ะ
ชูมือขึ้นมาเอาไว้บริเวณที่หน้าอก ระดับหน้าอกไม่ใช่บริเวณหน้าอกระดับหน้าอก
ข้างหลังชูมือหน่อยเร็วพี่ๆชูมือหน่อยเร็ว
เร็ว ระดับหน้าอกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะทำอย่างไร ไป
ขั้นตอนแรกมีใครตอบได้ไหม
ขั้นตอนแรกฝ่ามือถูฝ่ามือน้องๆทุกคนยกมือขึ้น ให้พี่เห็นว่าทุกคนยกมือขึ้นนำฝ่ามือถูฝ่ามือปฏิบัติ
ฝ่ามือถูฝ่ามือทำไง
ถูไปถูไป ขั้นที่สองฝ่ามือถูหลังมือ
รู้จักหลังมือไหมคะหลังมือคือตรงนี้นะ
รู้จักไหม
ตรงนี้คือหลังมือนะคะ
ยกมือขึ้น เห็นไหมคะ ฝ่ามือถูหลังมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถูซอกนิ้วมือทำยังไงถูซอกนิ้วมือ ถู ยกมือขึ้นให้ดูสิพี่ม.ปลายทำเป็นไหม โอ้ยทำเป็นเก่งมากค่ะ ขั้นตอนที่สี่ นะคะ กำปั้นขึ้นมาเร็ว ถูวนรอบ นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ
ไหนน้องน้องยกขึ้น
ยกขึ้นสูงๆภาพมันจะสวย
ชู ให้พี่ข้างหลังเขาได้เห็น อ่ะกำปั้นถู
ถูเร็วภาพมันจะสวยมากยกขึ้น
วนรอบกำปั้น อ่ะยกมือขึ้น ยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้นสูง
ยกมือขึ้นน้องมอต้นยกมือขึ้นเร็ว
อ่ะยกขึ้นค่ะ
สวยมาก
ยกขึ้น
ต่อไป ถูรอบนิ้วหัวแม่มือ ใครไม่มีนิ้วหัวแม่มือบ้าง
นิ้วที่เราใช้กดไลค์กันอะรู้จักไหม
ยก
เนี่ย
ถูยกมือขึ้นถูเร็ว น่าจะมีออกข้อสอบเนาะพี่กิ๊ก
ใช่ คุณครูต้องออกข้อสอบแล้วนะคะ
วิธีการล้างมือ
ล้างมือ 7ขั้นตอน
ถูเสร็จหรือยัง ต่อไป
ถูรอบข้อมือ
ยกมือขึ้นนะคะนำมือถูรอบข้อมือ ทุกคนเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย หลังจากที่จบไปแล้ว น้องๆรู้หรือยังว่าการล้างมือมีกี่ขั้นตอน เก่งมากการล้างมือที่ถูกวิธีคือมี7ขั้นตอนนะคะวิธีการล้างมือนี้นะมันช่วยทำให้ปราศจากเชื้อโรคได้ถึง 90% 99.9% เลยนะคะก่อนที่แพทย์คุณหมอจะผ่าตัดหรือทำอะไรเขาก็จะล้างมือขั้นตอนนี้7ขั้นตอนนะคะก็จะช่วยให้มือเราสะอาดมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วยิ่งน้องๆคนไหนนะที่ใส่เครื่องประดับนะคะอย่างเช่นพวกกำไล ข้อมือหรือเป็นสร้อยหรือเป็นด้ายอะไรก็ตามเนาะยิ่งต้องเน้นล้างบริเวณข้อมือให้มากๆนะคะเพราะว่าเราจับหยิบจับอะไรนะคะพวกเชื้อโรคมันก็จะไปสะสมที่บริเวณนั้นนะคะก็ฝากนะคะอยากให้น้องๆนะคะช่วยกันเนาะเว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือนะคะแล้วก็ ก่อนที่จะไปไหนให้เช็คอินภาชนะอันนี้ก็สำคัญนะคะ ค่ะ
หมอ นะคะนะจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะตำบลบ้านชวนของเรานะคะแล้วก็พี่ๆคณะกรรมการนักเรียนด้วยนะคะนักเรียนทั้งหมด ทำความเคารพ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณหมอนะคะ